น้องน้องอ้อนน้องอ้อน
อะไรนะคะ
น้องอ้อน
น้องอ้อนหรือพ่ออ้อน
พ่อเนี่ยแหละ ตัวดีพ่อตัวดีเลย
หนูก็นึกว่าจะให้น้องขอบคุณค่ะเอาไปกินขนมไหมคะ กินขนมไหม
ขออะไรลูกขออะไร
แบ่งกันคนละห้าสิบ
เอาเฮ้ยเอาด้วยเฮ้ยเอาด้วยตบมือนะ
เอา เดี๋ยวไปกินขนมนะคะ คุณพ่อยื่นให้น้องน้องก็สวัสดีไงน้องถ้าเป็นหนูหนูเป็นน้องอะหนูก็คิดว่าให้หนู ถ้าเป็นพี่นะหนูเมื่อกี้พี่เก็บใส่กระเป๋าพี่วิ่งไปนู่นแล้ว จริง ก็ด้วยเวลาดึกขนาดนี้ค่ะพ่อแม่ ก็ยังอยู่เป็นกำลังใจให้หนูกันค่อนข้างเยอะเลยทางที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางโซเชียลด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันให้กำลังใจหนูนะคะ นักร้องบ้านนอกจากกาญจนบุรีขอลาทุกท่านนะคะไปด้วยบทเพลงทรงคุณค่าเพลงนี้ค่ะ
สี่สองทีแล้ว
แพ้ท้องสักท่อนหนึ่งได้ไหม
บทเพลงนี้แทนก่อนนะคะ
พี่ผมตามเฟซพี่อยู่พี่
เดี๋ยว
ผมตามพี่อยู่เหมือนกัน
ลงเดี๋ยวลงเนี่ย
เออ
พ่อเอ๋พ่อเอ๋
เออ รู้จะพระเอกนะ
ถ่ายแล้วถ่ายลงแล้ว
หัวใจล้วน
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล
เดี๋ยวมีพักเต้นอยู่
มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งพบหิน บินลอยอยู่เคว เอาเสียงเพลงแลกเงินขอบคุณค่ะ พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มา ปล่อยพึ่งเดินที่สลู พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ถ้าครอบครัวก็อิ่มครัน
เดี๋ยวดูคลิปเดี๋ยวดูคลิปครับผมเน็ตไม่ดี
เอามีหนูไปไหน ให้แล้วไม่คืนนะคะ ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งพกผิน บินลอยอยู่เคว้งเอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยพึ่งเดินที่สลัว พึ่งได้กิน ใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน ขอบคุณค่ะ พ่อแม่จ๋า ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะเอ่อนี่เวลาจะน่าจะเที่ยงคืนกว่าแล้วไม่หนูไม่แน่ใจ ก็ยังอยู่เป็นกำลังใจให้หนู ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพ เสียงปรบมือให้เจ้าภาพหน่อยจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ดนตรีด้วยนะคะ อ่าก็ขอบคุณสำหรับโอกาสนะคะ วันนี้ต้นข้าวสุปริยาขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบ
สวัสดีค่ะ